ส่วนละครคิวบิกก็มีเรื่องให้ลุ้นกันจนหยดสุดท้ายเลยค่ะ โดยงานนี้พระเอกลินลานเซอร์บอมธนินรับบทหนัก เพราะต้องตื่นแต่เช้ามาเที่ยวขุดหาสาวคนรักหรือไทยนาค มิ้นต์ ชาลิดาที่ติดอยู่ในตึกที่โดนระเบิดจนกลายเป็นซากปรักหักพัง ซึ่งค่ายยูมาใช้ location ที่เป็นไซต์ก่อสร้าง ที่กำลังทุบตึกของจริง เลยเต็มไปด้วยฝุ่นเหล็กเศษหินดินทรายเต็มไปหมด แถมต้องเล่นท่ามกลางเปลวแดดสุดเปรี้ยง กว่าจะหาร่างของสาวมิ้นเจอ จากนั้นก็ต้องใช้พลังแขนอุ้มร่างไร้สติเดินออกมาจากไซต์อีกหลายรอบ จนโดนสาวมิ้นแซวเข้าว่า จบฉากนี้ก็กล้ามโตแบบไม่ต้องไปฟิตเนสกันเลยล่ะค่ะ
สบายค่ะ จะบอกว่าพี่บอมแข็งแรงมากเลย
ดีมากปินเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าวเย็นนี้นะ
พี่บอมบอกว่าไม่ต้องเล่นฟิตเนสแล้ว
มาซ้อมๆประมาณสักห้าหก take นะฮะแต่โอเคมินมินมินไม่หนักนะอุปสรรคก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องของเอ่อความยากในการถ่ายทำมากกว่าหินเยอะ
บนหินเพราะว่าหินเยอะอะค่ะแล้วอันตรายตรงพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะเวลา
ใช่ถ้าโดนใครล้มมาทิ่มขาก็
ใช่ค่ะ อันนี้คือตอนแบบท้ายๆกำลังเข้มข้นมาก
ท้ายๆเลยครับผมจริงๆในเรื่องเนี่ยถ้าอยากรู้ก็ต้องตามดูเนาะ
และก่อนที่จะไปฟินกับติ๊กเจดและแอนทองในละครอย่าลืมฉัน วันนี้สีสันบันเทิงมีของดีของทั้งคู่มาอวดกันค่ะ นี่เลย นิตยสาร เอฟ สาม เดือนเมษายน ที่ขออินกับกระแสละครอย่าลืมฉัน จับคุณเขมชาติและสุริยงมาโพสต์ขึ้นปกสวยหล่อคู่กัน พร้อมเบื้องหลังในเล่มห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะคะ แล้ววันนี้แหวนต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากเท็ดเบเกอร์และเครื่องประดับจากเซฟานีชอแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ